โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เป็นในส่วนของ กิจกรรมคู่แข่งนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้าเข้ามานะครับ ก็ได้มีการแจกนักเตะอย่างมัลลินี่และก็เซนติด้วยนะครับ ในตำแหน่ง แอล บี และก็ อาร์ บี นั่นเองสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เรานำแต้มของไลโวนะครับ เป็นโทเค็นไลโวสีแดง ที่จะสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยน และก็การเปิดแพ็คในร้านค้านะครับ ซึ่งเมื่อเราได้แต้มรีโวหรือว่าแต้มแข่งขันมาแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาแลกเป็นของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ห้าสิบ โทเค็นนะครับ จะแลกเป็นเพชร หกร้อย เม็ดนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ จะแลกเป็นทอง หนึ่งแสน ทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้ของดูเด็กมา หนึ่ง ตัวนะครับ ใช้ในการเพิ่มแรงนั่นเอง แล้วก็ สามร้อย โทเค็นนะครับ ก็จะได้ทั้งมาเชลาโน่ แล้วก็แต้มรีโวอีก สอง นะครับ รวมถึงเหรียญแล้วก็นักเตะสุ่ม โอ วี อาร์ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ จะใช้แต้มอยู่ที่ สี่ร้อย โทเค็นนั่นเอง ซึ่งจะสามารถแลกรับนักเตะมันลินี่ในตำแหน่ง แอล บี โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ฟรีไปเลยทันทีนะครับ ส่วนในการแลกเปลี่ยนสีฟ้านะครับ หรือว่าการใช้แต้มของรีโวสีฟ้าในการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนเหมือนกันเลยนะครับ ห้าสิบ โทเค็นจะได้เป็น หกร้อย เพชรนะครับ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ จะได้เป็น หนึ่งแสน เหรียญทอง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โทเค็นจะได้เป็นดูเด็กฟรีนะครับ แล้วก็ สามร้อย โทเค็นจะได้เป็นมาเชลาโนส่วนใน สี่ร้อย โทเค็น ก็จะได้รับนักเตะเซนติฟรีไปเลย หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งแต้มนี้นะครับ จะสามารถหาได้จากการดูโฆษณาด้วยนะครับ จะได้วันละ สอง แต้มนั่นเอง จากการดูโฆษณา สีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูวิธีการหาแต้มรีโวหรือว่าแต้มแข่งขันกันเลยนะครับสำหรับแต้มการแข่งขันนะครับ จะสามารถหาได้จากการทำภารกิจนั่นเอง ในส่วนของภารกิจนะครับ ก็จะมีการแจกเป็นโทเค็นรีโวสีฟ้านะครับ เราสามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับ ในภารกิจนะครับ ก็จะหาได้แค่โทเค็นสีฟ้านะครับ ส่วนโทเค็นสีแดงนะครับ เราต้องหาในการแลกเปลี่ยน แล้วก็ในร้านค้านะครับผม นี่นะครับ ในร้านค้ามันก็จะมีการแจกโทเค็นสีแดงอยู่ด้วยนะครับ โดยการสุ่มด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชร และก็อีกหนึ่งอันนะครับ เราจะสามารถหาโทเค็นสีแดงได้จากการ แลกเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่สองนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ มันให้เราทำการเลือกนักเตะที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวไหนเราก็สามารถเลือกรับตัวนั้นไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นตามนี้เลยนะครับ ซึ่งการรับรางวัลตรงนี้นะครับ ที่เป็นมิลิเตานั่นเอง เราต้องทำการรับของรางวัลทางด้านขวา ให้ครบหมดทุกอันนะครับ เราถึงจะได้มิลิเตาตัวฟรีตัวนี้ไปเลยทันทีนะครับ นี่นะครับ ทางด้านมินิเตาข้างล่างมันเขียนว่าหนึ่งทับเจ็ดแล้วนะครับ ก็คือเราต้องรับให้ครบทั้งเจ็ดอันนี้เลยนั่นเอง ซึ่งแต้มที่นำมาแลกในแต่ละรางวัลนะครับ จะใช้แต้มอยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ต่อการแลกหนึ่งรางวัลนะครับ ก็ทุกอันจะมีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มหมดเลยนะครับ ซึ่งแต้มตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการรับหมด เราจำเป็นต้องใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ แต้มนะครับ เราถึงจะสามารถรับได้ทั้ง เจ็ด รางวัลตรงนี้ แล้วก็ได้นักเตะฟรีไปเลยหนึ่งตัวนะครับ ที่เราเลือกมานั่นเอง ในการแข่งขันแต่ละรอบนะครับ เราก็จะได้รับแต้มพวกนี้มานะครับ ซึ่งแต้มพวกนี้นะครับ จะสามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ และในเมนูของโหมด Challenge นะครับ ก็ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นใน Challenge ประจำวันนะครับ จะแจกนักเตะ โอ อาร์ แปดสิบถึงเก้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นเพื่อรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ ก็ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็ได้มีการอัปเดต part เข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นนักเตะในส่วนของกองหน้านะครับ นั่นก็คือซอนเฮิงมินนั่นเอง โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งใน part นี้ก็จะมีนักเตะตัวนี้เข้ามานะครับ และในกิจกรรมนี้นะครับ ในส่วนของแต้ม rank ก็สามารถนำมาแลกเป็นนักเตะได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับ เป็น ที โอ ที ดับเบิลยู นั่นเอง และก็ในรางวัลต่างๆนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ จากที่ใช้แต้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม ก็จะเหลือเพียงแค่ สามพัน กว่าแต้มเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับผม
Gotta work to find the frequency.
ซึ่งนักเตะที่เข้ามาใหม่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเข้ามาก็ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมารีวิวกิจกรรมใหม่ ที่เพิ่งเข้าเข้ามานะครับ ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมคู่แข่ง และก็นักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม และเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ